เผยข่าวดีล่าสุดโป๊ป-เบลล่าทำเอาแฟนๆเฮสนั่นต้อนรับเปิดต้นด้วยปีมังกรค่ะ สมเป็นคู่จิ้นเบอร์ต้นๆของประเทศค่ะ และวงการบันเทิงสำหรับคู่ของโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี ถึงแม้ว่าละครเรื่องพรหมลิขิตจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กระแสความปังของคู่นี้ไม่มีแผ่วค่ะ ล่าสุดทางช่องสามก็จัดให้นำละครเรื่องฮิตอย่างร้อยเล่ห์มารยาคืนจออีกครั้ง เริ่มตอนแรกใน สิบเก้า มกราคมนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกา และจะกลับมาออนแอร์เวลาเดิม สิบแปด นาฬิกา สิบเก้า นาฬิกางานนี้เรตติ้งเตรียมตัวเข้ารัวๆเลยค่ะ